พูดถึงความรุงรังของคุณปู่หน่อยเออ
เริ่ม
ล้างถนน
ล้างทำไม
ไม่รู้ ลักษณะของท่านคือฉีดน้ำอย่างเดียว เดือดร้อน น้ำที่มันขังเนี่ย ใครเดินมาก็น้ำกระเด็น คือท่านไม่สนใจ ท่านฉีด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 น้ำเหนิมเกลียวไปตกต้นไม้อะไรเงี้ย ฮะ ดมไม่ได้
ทำไมอ่ะ
อันตราย
เหรอ
เที่ยวดมอะไรก็แย่เลยสุขภาพตัวเอง
เอาไปซักเลย
กางเกงปู่ต้องนี่เลย
DneeDeluxe กับบ้านรุงรังมากเลย
ลัก
เพราะว่าอ่อนโยน
ขจัดกลิ่น
โดยสารสกัดจากลูกพลับญี่ปุ่นใช้ได้ตั้งแต่แบเบาะถึงวัยเก๋าเลยบนเสื้อกลิ่นเหม็นอับจากอึฉี่ก็ออกหมดซักแล้วยังไงก็หอม
คราบอาหารบน
หอมจังหอมมาถึงนี่เลย
Beautiful Dream หวานหวานเนาะ
มีทั้งน้ำยาซักผ้าและโลชั่นเลย
หอมหอม
หอม
นะ
หอมให้คุณปู่ใช้
ดี เพราะคุณปู่ผิวแห้ง
มันซึมเร็ว
เพราะตัวนี้มีมอยเจอไรเซอร์เข้มข้นจากวิตามินอ e และอะลันโทอิน เหมาะกับคุณปู่ที่ผิวแห้งมากเลยทาแล้วชุ่มชื้นถึง 48 ชั่วโมงเลยนะ
หอมหอม
ไปลองใช้กันดูนะ